ร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณสำหรับเย็นวันนี้ที่ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนได้มารวมกันฝึกซ้อมเพลงนมัสการที่จะสรรเสริญพระองค์ในวันพรุ่งนี้ ขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลายทั้งผู้นำนมัสการและผู้เล่นดนตรีนักร้องทุกคนที่จะมีสติปัญญาที่มาจากพระองค์ร้องเพลงมาจากหัวใจที่จะสรรเสริญพระองค์ในวันพรุ่งนี้อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
ฮัลโหล
สองบรรทัดแรกอะสองบรรทัดสุดท้ายบ่
เพราะว่าสองคนอะห้องจะได้ก็เพราะ
One two three
วันเวลาเป็นการสรรเสริญทุกการกระทำ
ยังยังยัง
intro อยู่ intro อยู่
intro intro อยู่
เอามาเอามาเอาใหม่ intro เด้อ
intro สองบรรทัดสุดท้าย One two three One two three
วันเวลาเป็นการสรร
สรรเสริญพระเจ้า
เสริญ
อยากให้ทุก
การกระทำเป็นการสรรเสริญพระองค์
เป็น อยาก
อยากให้ทุกๆอยากให้ทุกๆอย่างที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้าไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านี้และไม่มีสิ่งใดที่ดีกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์เพราะพระองค์ทรงควรคู่คำสรรเสริญและไม่มีสิ่งใดที่สมบูรณ์กว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์อยากให้ทุกวันเวลาอยากให้ทุกวันเวลาเป็นการสรรเสริญพระเจ้าอยากให้ทุกการกระทำเป็นการสรรเสริญพระองค์อยากให้ทุกๆสิ่ง
อยากให้ทุก อยากให้ทุก
อยากให้ทุกๆอย่า ที่หายใจ จงสรรเสริญพระเจ้า
One two three.
เพราะไม่มี
อะไรที่ดีไปกว่านี้และไม่มีสิ่งใดที่ดีกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์
เพราะพระองค์
สมควรคู่คำสรรเสริญและไม่มีผู้ใด สมควรกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระเพราะไม่มีอะไร
เพราะไม่มีอะไรที่ดี
ไปกว่านี้และไม่มีสิ่งใดที่ดีกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์
เพราะพระองค์สมควรคู่คำสรรเสริญและไม่มี
ผู้ใดที่สมควรกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์
ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์
จง
ต่อเพลงอย่าง
ให้ทุกสิ่ง
จงสรรเสริญกันได้กะฉันจะอยู่ไหม ฉัน
จะอยู่จะ
ร้องสรรเสริญพระองค์
จงสรรเสริญพระเจ้า
ใช่เหรอ จงจงจง เป็นยังไง จงจงสรรเสริญพระเจ้าฉันจะอยู่ฉัน จะอยู่จะร้องสรรเสริญ
ให้ทุกสิ่งที่อยู่
หรือว่าต้องหยุดแล้วก็เคาะ
เอาสองบรรทัดสุดท้ายเหรอ เพราะพระองค์สมควร
คู่คำสรรเสริญและไม่มีผู้ใดสมควรกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์
ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด
ถ้าขึ้นตรง
ให้ทุกสิ่ง
ให้ทุกสิ่งได้ไหมคะ
มัน
นะนะ ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ ให้ทุกสิ่ง
ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้าและ
จงสรรเสริญพระนาม
พระองค์ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์
กัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร
ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้าจงสรรเสริญพระเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันผิดคีย์มันผิดคีย์ เออมัน ทำไมสองเพลงนี่คีย์มันแปลกๆวะทำไมไอ้ห้องตัวเองมันได้เลยอะ
เออนั่นเนาะ
เออ
มันมันต่ำลงติ๊กๆอ่ะ งงอ่ะ จนเสริญพระเจ้าเถิดนี่
ตรง
ขอโทรศัพท์กันมั้งขอ iPad
สองเพลงนี่คีย์มัน มาตรฐานเนาะ
ให้ทุกสิ่งที่
ปั๊บปั๊บคีย์กะ
ที่อยู่ใต้ฟ้า ลองเปิด
ไอ้รู้สึกว่าตั้งแต่เพลงแรกไอ้ห้องได้เลยจากห้องได้อะ
มันแปลกๆไง
เออ
เดี๋ยวกันเนอะเดี๋ยวกันเนอะ
มันเป็นดีมันก็
อยากให้ทุกวันเวลา ที่จริงอยากให้ทุกวันเวลาเพลงมันเป็นคีย์ดีใช่
อ๋ออันนี้อาภรณ์อาจจะเลือกคีย์ที่ตัวเองร้องได้ใช่ไหม จงสรร ชาลองเล่นจงสรรเสริญพระเจ้าแล้วป่ะเฮจีนี่ จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด
เปล่งเสียง จงเสริญพระเจ้าเถิดนี่คีย์อะไรคีย์ G เหรอ อยากให้ทุกวันเวลาเนี่ยปกติไปคีย์ D มันขึ้นสูงมากเลยนะบวกห้าเลยนะ ฮะ ชัดเลยชัดได้ชัดเลย จาก เอ่อ ฉันฉันฉัน ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า ทำไมนี้มันแปลกๆ G A D แล้วทำไมนี้ C D G อันนี้ก็ งั้นลองดูอันนี้ดิ นี่คีย์ G
อ๋อไอ้พูดแล้วอาจารย์ พิษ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 คอร์ดมันพิษคอร์ดมันพิษ อันนี้คือ เพลงนี้มันแบบได้ขึ้นตีจี แต่ว่ามันเป็นคอร์ดที่สองฮะคอร์ดแรกมันเป็น D แน่นอน
ใช่
อันอาจารย์ลองปรับในนี้เป็น D เหรอปรับเป็น D ให้กัน ปรับให้มันเป็นลงท้ายด้วย G อะ
C เพราะปกติมันเล่น C อยู่แล้ว
ไอ้ก็เลยถามว่า ไอ้ซอกคอร์ดที่ G ป้าเนี่ย เอาเพลงอย่าง ปิ้นอย่าง
ร้องเล่นและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า จงสรรเสริญ จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดเปล่งเสียงโห่ร้องถวาย จงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญ ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า
จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด
จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดเปล่งเสียงโห่ร้องถวาย จงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญ ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า
ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า
ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า
ทุกทุกสิ่งที่หายใจ
ทุกทุกสิ่งที่หายใจ จงสรรเสริญพระเจ้า
เอาท่อนฮุกก็ได้อาจารย์ เอาท่อนฮุกก็ได้ อะไรที่ดีไปกว่าและไม่มีผู้ใดที่ดีกว่านี้ ร้องสรรเสริญพระองค์เพราะพระองค์คู่ควรคู่คำสรรเสริญและไม่มีผู้ใดที่สมควรกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ฉันจะอยู่ ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์
ขึ้นไหน ขึ้นไหน
เออ ฮะ
ขึ้นไหน ขึ้นฮุกฝั่งปุ่นเลยเนาะโอเค ฉันจะอยู่พระองค์สุพระองค์สมควร
เพราะพระองค์สมควรคู่คำสรรเสริญและไม่มีผู้ใดที่สมควรกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์
ฉันจะอยู่
ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า
โอเค
มาได้เลยพอละ <laughs> ขอโทษนะมาก ขอโทษนะมาก อย่าได้เก้าอี้เตี้ยกว่านี้จัง อ่าต่อไปเพลงให้พระองค์เป็นหนึ่ง
ขอให้ข้าได้รักพระองค์ด้วยสิ้นสุดหัวใจ เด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  เด
ข้าเข้ามา เฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัสความรักของพระองค์ โปรดนำข้าใกล้ ชิดพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญนมัสการขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตของ ข้าเข้ามา เฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัส ความรักของพระองค์ โปรดนำข้าใกล้ ชิดพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญนมัสการ ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง
พระองค์เป็น
เป็น
เจ้าชีวิต
เดี๋ยวก่อนนะ
ให้พระองค์
เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตของข้า หมดทั้งชีวิต หมดที่ข้ามี ข้าขอวางลงจำเพาะพระพักตร์พระองค์ ทุกความรู้สึก เจ็บปวดหรือชื่นชม ยินดีหรือทุกข์ใจ มอบไว้แด่พระองค์
เจ้าข้ามอบ
ถวายทั้งชีวิตทั้งหมดทุกสิ่งที่มี เพื่อถวายพระสิริ เจ้าข้ามอบทุกวันคืนที่มีเพื่อสรรเสริญทั้งชีวิตเป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัยสิ่งที่เคยพบ สิ่งที่เคยพบ สิ่งที่จะเจอ ทุกความต้องการและทุกทุกความใฝ่ฝัน ทุกความหวังใจ และในทุกแผนการชูมือและใจข้า ถวายแด่พระองค์ พระเจ้า เจ้าข้ามอบถวายทั้งชีวิตทั้งหมดทุกสิ่งที่มี เพื่อถวายพระสิริพระเจ้าข้ามอบทุกวันคืนที่มีเพื่อสรรเสริญทั้งชีวิตเป็นเครื่องบูชาที่ พระเจ้าข้ามอบถวาย เอาข้ามอบถวายทั้งชีวิตทั้งหมดทุกสิ่งที่มี เพื่อถวายพระสิริพระเจ้าข้ามอบทุกวันคืนที่มีเพื่อสรรเสริญทั้งชีวิตเป็นเครื่องบูชาที่พอพระ พระเจ้าข้ามอบชีวิตถวาย ข้ามอบชีวิตถวาย
เพลงอย่างครับ ลืมไปละ
มา
มา โปรดทรงอวยพร
แล้วค่อยซ้อมแยก โปรดทรงอวยพร โอ้จะได้ก็ไอ้
โปรดทรงอวยพรประเทศไทยให้ไปถึงตามน้ำ
เสียง ถูกไหมโปรดทรงอวยพรประเทศไทย
กีตาร์ขึ้นก็ได้มา
ก็ โปรดทรงอวยพร
โปรดทรงอวยพร ให้ไปถึง
ไม่ใช่ เสียงเสียงแบบงงๆอย่างมู ไม่ใช่พิษ
นี่เป็นคำ
ขึ้นตรงไหนนี่ ไอ้กูบอกไอ้จะแน่ขึ้นกันไหนก็บอกคอดีสักเดือน
นี่เป็นคำอธิษฐานของเราทุกคน นี่เป็นคำอ้อนวอนจากหัวใจ ให้พระวิญญาณเทเข้ามา เปิดตาใจเราทุกคน ให้อัศจรรย์ของพระองค์เกิดในพวกเรา
นี่เป็นคำอธิษฐาน
นี่เป็นคำอธิษฐานของเราทุกคน นี่เป็นคำอ้อนวอนจากหัวใจ ให้พระวิญญาณเทเข้ามา เปิดตาใจเราทุกคน ให้อัศจรรย์ของพระองค์เกิดในพวกเรา โปรดทรงอวยพรประเทศไทย ให้คนไทยได้มีความหวังโปรดเปิดดวงตา หัวใจ ให้คนไทยเห็นความสว่างโปรดทรงอวยพรประเทศไทย ให้ไปถึงตามน้ำพระทัยให้พระพรหลั่งไหลไปถึงคนไทยทุกคน
มันอย่ามาสูงสูง อันนี้คีย์คนน้ำแล้วกันหรือว่า
อันนี้คีย์คีย์อย่างนี้ ปกติคีย์อะไร
วันนี้เลือกเพลงนี่โจอีภูซิดทุกเพลงเลยอะ
แถมน้อยก็คือแบบเอิญแหละ
เออ เอ็นคอแต่พุทหมดอะ
<laughs> เส้นคอแบบขึ้นตะกี้ โปรดทรง
เดี๋ยวนะ original มัน คอร์ดอย่างวะ คอร์ดสี เพิ่มใจ
จีเนี่ยกะ จีเนี่ยไอ้
อยู่สูงสูง มาจีกับจีเนี่ยกะ
โปรดทรงอวยพรประเทศไทย
โอเค ตามนี้แหละ